สบายดีพี่โพซานิด ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเซียนขั้นเทพ รายการเฮาสิมาทำนายผลบาน พรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 32 กันเนาะ ที่เฮาติดตามเฉพาะลีกอังกฤษ ส่วนลีกอื่นเฮาบ่ได้ติดตาม ต้องขอโทษขออภัยนำแน่เนาะ มื้อนี้ก็ เพิ่งเตะจบไปสเปอร์กับเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันเสมอกับสเปอร์2-2 แต่ว่าเฮาสิมา ทำนายผลบานพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่สิลงเตะกันในคืนวันเสาร์ที่ 17 เมษายน คู่แรก นิวคาสเซิลกับเวสต์แฮม รายการเฮาให้เวสต์แฮมชนะไป2-1 คู่ที่ 2 วูฟ แฮมตันกับ เชฟยูยูไนเต็ด วูฟ แฮมตันน่าจะเอาชนะไปประมาณ1-0เนาะ คืนวันอาทิตย์ที่ 18 เมษายน อาร์เซนอล น่าจะ เปิดบ้านเอาชนะ ฟูแล่ม2-0 คู่ระหว่างแมนยูกับเบอร์ลี่ แมนยูน่าจะเอาชนะเบอร์ลี่ไปประมาณ 2-1 ส่วน คืนวันจันทร์ที่ 19 เมษายน ลีดยูไนเต็ดกับ ลิเวอร์พูล คู่นี้ ข้าพเจ้าให้เสมอ2-2 ส่วน บาน FA คัพรอบ 4 ทีมสุดท้าย คืนวันที่ 17 เมษายนวันเสาร์ เชลซีกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ข้าพเจ้าให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป 2-1 หรือว่า 3-2 คืนวันอาทิตย์ที่ 18 เมษายน ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตัน บาน FA คัพ ข้าพเจ้าให้เลสเตอร์ซิตี้ ชนะไป1-0เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้แน่เด้อ ขอขอบใจสบายดี